สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรฝากกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าเอเย่นต์ของ bruno เฟรนเดสได้พบปะกับตัวแทนของสโมสรชั้นนำทั่วยุโรปหลายสโมสรเลยในช่วงนี้โดยในการพบปะของพวกเขาเนี่ยก็จะเป็นการพูดคุยหารือเกี่ยวกับสถานการณ์โดยรวมของ bruno ว่าจะย้ายออกจากแมนยูหรือไม่เพราะดูเหมือนว่าสโมสรชั้นนำทั่วยุโรปเนี่ยก็ให้ความสนใจ bruno เฟรนเดสเป็นอย่างมากและอยากจะดึง bruno ไปร่วมทีมกับสโมสรพวกเขาเพียงเท่านี้ยังไม่พอดูเหมือนว่าทางเอเย่นต์ของ bruno เนี่ยจะได้พูดเจรจาเกี่ยวกับค่าตัวและก็ค่าเหนื่อยของ bruno ถ้าหากว่า bruno มีโอกาสย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แต่อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าทางตัวนักเตะอย่าง bruno เองเนี่ยก็ยังคงจะมุ่งมั่นกับแมนยูต่อไปและยังมีความสุขดีที่แมนยูโดยเขายังไม่ต้องการที่จะย้ายออกจากถิ่น oldtrafford ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยทางด้าน bruno นั้นยังคงมุ่งมั่นที่จะคว้าแชมป์ร่วมกับแมนยูต่อไปและการตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้ายเกี่ยวกับอนาคตของ bruno ที่แมนยูจะขึ้นอยู่กับโครงการการสร้างทีมของเซอร์จิมแรตคลิฟในอนาคตนะครับอันนี้ก็ตามรายงานจากฟาบิซิโอโรมาโน่นะครับที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนมาเพื่อทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเจมส์ดักเกอร์ผู้สื่อข่าวจากเดอะเทเลกราฟที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เร่งรีบในการตัดสินอนาคตของเทนฮากที่แมนยูมีการคาดการณ์กันว่านับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะเปิดขึ้นสโมสรแมนยูจะพยายามวิเคราะห์รายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับเทนฮากอย่างรอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะให้เทนฮากอยู่ต่อหรือจะไม่ให้เทนฮากอยู่ต่อนะครับทั้งนี้ยังไม่พอนะครับทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวเนี่ยก็ยังได้กล่าวเสริมเพิ่มเติมว่าถ้าหากเราบริหารแมนยูตัดสินใจอนาคตของเทนฮากช้ามันจะส่งผลต่อการซื้อขายตัวนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้โดยพวกเขาอาจจะไม่ได้นักเตะตามที่พวกเขาต้องการซึ่งมันจะมีสโมสรอื่นที่มาแย่งตัวนักเตะเหล่านั้นไปนะครับทั้งนี้นะครับก็ยังมีรายงานเสริมจากไซมอนมันล็อกที่ได้ออกมาระบุว่าถ้าเกิดว่าเทนฮากได้อยู่ต่อเนี่ยแน่นอนว่าในช่วงซัมเมอร์นี้เขาจะเสริมความแข็งแกร่งโดยจะเซ็นสัญญากับผู้เล่น3ตำแหน่งนั่นก็คือตำแหน่งกองหน้าตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแล้วก็ตำแหน่งกองกลางซึ่งถ้าหากพวกเขาเซ็นสัญญา3ตำแหน่งนี้เข้ามาได้พวกเขาอาจจะสามารถขึ้นมาอยู่ในระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกได้อีกครั้งนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก The Atlantic นะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูเตรียมที่จะตอบแทนผลงานไมนูด้วยการมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาโดยทางสโมสรแมนยูอาจจะจับยัดข้อเสนอให้ไมนูยาวถึง5ปีซึ่งมันจะยาวไปจนถึงปี 2029 นะครับและในขณะเดียวกันนะครับสโมสรแมนยูก็จะเพิ่มค่าเหนื่อยให้ไมนูจากเดิม 10,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กลายเป็น 80,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เทียบเท่ากับลาสมุนฮลุนเพื่อนร่วมทีมอายุรุ่นราวคราวเดียวกันนั่นแหละครับโดยทางคอบบี้ไมนูนะครับก็เพิ่งจะมีการเซ็นสัญญาใหม่กับสโมสรแมนยูเมื่อปีที่แล้วนะครับและก็มีการปรับปรุงสัญญาไมนูเล็กน้อยซึ่งจากเดิมเนี่ยไมนูนะครับได้เงินค่าเหนื่อยเนี่ย 10,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่จากนั้นก็ปรับมาเป็น 20,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับและก็อาจจะมีการขยับขยายจาก 20,000 ปอนด์เป็น 80,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ในที่สุดนะครับกับคอบบี้มินูนะครับก็เป็นที่ทราบดีว่าในซีซั่นนี้เนี่ยเจ้าตัวทำผลงานกับแมนยูได้อย่างโดดเด่นกันเลยทีเดียวและอีกอย่างนะครับทางผู้จัดการทีมชาติอังกฤษเนี่ยอย่างเกรธ เซาเกตก็ได้ดึงไมนูติดทีมชาติอังกฤษไปลุยในยูโร 2024 อีกด้วยโดยมีโอกาสสูงมากๆนะครับที่เซาเกตจะให้ไมนูเป็นตัวจริงทีมชาติอังกฤษซึ่งอาจจะมีการลงเล่นในเดือนมิถุนายนนี้ซึ่งบอลยูโร 2024 ปีนี้นะครับทีมชาติอังกฤษเนี่ยก็อยู่ในกลุ่ม C ร่วมกับทีมชาติสโลวาเกียทีมชาติเดนมาร์กแล้วก็ทีมชาติเซอร์เบียเราก็ต้องมารอลุ้นดูกันนะครับว่าทางไมนูเนี่ยจะมีรายชื่อเป็นตัวจริงหรือเปล่าที่อังกฤษจะพบกับทั้ง3ทีมชาตินี้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากฟาบิซิโอ โรมาโน่นะครับที่ออกมารายงานว่าก่อนหน้านี้สโมสรแมนยูได้ตัดสินใจบางอย่างเกี่ยวกับการที่จะเซ็นสัญญากับแบ็กซ้ายเข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้โดยในการตัดสินใจที่จะเซ็นแบ็กซ้ายเข้ามาเนี่ยพวกเขาไม่ได้คำนึงถึงอนาคตของไทเลนบาเซียซึ่งดูเหมือนว่าในตอนนี้พวกเขากำลังให้ความสนใจมิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายตัวเก่งจากบอร์สมัตซึ่งว่ากันว่านักเตะรายนี้จะเข้ามาเป็นตัวสำรองของลุคชอแต่ไม่ใช่ตัวสำรองของมาลาเซียนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเดลี่สตาร์ที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูได้ติดต่อและแจ้งกับกรีนวูดว่าถ้าหากกรีนวูดจะกลับมาที่สโมสรอีกครั้งสโมสรเนี่ยจะไม่การันตีตัวจริงให้กับกรีนวูดเหมือนที่ผ่านมาแต่ทางด้านตัวกรีนวูดเองเนี่ยจะต้องมีความกระตือรือร้นและก็ต้องมีการแข่งขันกับเพื่อนร่วมทีมเพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริงของเขาเองและที่สำคัญก็คือทางกรีนวูดต้องเอาชนะใจเทนฮากให้ได้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากฟลอเรียน โพลเทนเบิร์กผู้สื่อข่าวจากสกายสปอร์ตเยอรมนีที่ออกมารายงานว่า ในตอนนี้สโมสรแมนยูเนี่ยยังให้ความสนใจเบนจามินเซโก้อยู่และดูเหมือนว่าทางอาร์เซนอลเนี่ยยังไม่สามารถปิดดีลเบนจามินเซโก้ได้นอกจากอาร์เซนอลจะยังปิดดีลนักเตะรายนี้ไม่ได้เนี่ยก็ยังมีเชลซีที่กำลังติดตามสถานการณ์ของนักเตะรายนี้อยู่เช่นกันซึ่งว่ากันว่าค่าฉีกสัญญาของเบนจามินเซโก้เนี่ยจะอยู่ที่ราคา55ล้านปอนด์โดยราคา55ล้านปอนด์นี้เนี่ยมันจะอยู่ถึงวันที่30มิถุนายนนี้เท่านั้นแต่ถ้าหลังจากวันที่30มิถุนายนนี้เป็นต้นไปเนี่ยทางสโมสรอาร์บี ไลป์ซิกจะเป็นผู้มีอำนาจในการกำหนดและต่อรองราคาใหม่ได้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก Daily Mail นะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรเอเวอร์ตันได้ตั้งราคาค่าตัวของจาราเบนเวสจากเดิม70ล้านปอนด์กลายเป็น90ล้านปอนด์หลังจากที่เขาได้รับความสนใจจากสโมสรแมนยูและก็สโมสรเชลซีและเหตุผลที่เอเวอร์ตันได้โก่งราคาจาราเบนเวสสูงขึ้นได้เนี่ยก็เพราะว่าสโมสรเอเวอร์ตันยังมองว่าจาราเบนเวสยังเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยแถมยังถนัดเท้าซ้ายและก็ยังเป็นคนสัญชาติอังกฤษซึ่งมันจะคุ้มค่ามากๆถ้าเกิดว่าทีมใดทีมหนึ่งได้ตัวจาราดเบนเวสไปด้วยอายุเพียงเท่านี้นะครับแหล่งข่าวเบื้องต้นยังได้อธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าหลังจากที่เอเวอร์ตันได้เพิ่มราคาค่าตัวของจาราดเบนเวสสูงขึ้นทำให้สโมสรแมนยูนั้นลังเลที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้แต่ในทางกลับกันสโมสรเชลซีพร้อมที่จะทุ่มเงินเพื่อเซ็นสัญญากับจาราดเบนเวสและอาจจะมีข้อเสนอในการแลกตัวกับนักเตะของพวกเขานะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก United in Focus ที่ออกมารายงานว่าหากสโมสรนาโปลีสามารถดึงอันโตนิโอคอนเต้มาเป็นผู้จัดการทีมของพวกเขาได้อันโตนิโอคอนเต้อาจจะเสนอให้สโมสรนาโปลีทำการเซ็นสัญญากับโซฟิยามราบัตหลังจากที่แมนยูจะไม่เปิดใช้ออปชั่นในการเซ็นสัญญาถาวรกับเขานะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก The Express Sport ที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูกำลังชั่งใจเกี่ยวกับการเซ็นสัญญากับอุสมานดิโอมองเต้กองหลังของสปอร์ติ้งลิสบอนในช่วงซัมเมอร์นี้โดยว่ากันว่าหากแมนยูผิดหวังจากการเซ็นสัญญากับจาราดเบเวสในช่วงซัมเมอร์นี้พวกเขาก็จะหันความสนใจมาเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้แทนนะครับโดยว่ากันว่านะครับมูลค่าค่าตัวของดิโอมองเต้เนี่ยมีการประเมินไว้กันอยู่ที่51ล้านปอนด์นะฮะแต่ดูเหมือนว่าถ้าเกิดว่าสโมสรไหนสนใจนักเตะรายนี้จริงๆเนี่ยทางสโมสรต้นสังกัดอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนก็พร้อมที่จะเจรจาในราคาค่าตัวประมาณ35ล้านปอนด์ก็เป็นไปได้นะครับ สำหรับข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ